โอเค let's go.
สวัสดีครับหมูทดลองครับวัน นี้นะครับช่วงเช้าผมทำ วิดีโอตอบฝ่ายเดียวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือช่วงเดียวนี้แหละ <laughs> เพราะมันเป็นวันที่30มิถุนายนนะครับ กลางคืนนะครับพอดีคุณ ซันซิตาผมไม่แน่ใจนะครับโทษทีนะครับถ้าอ่านผิดนะครับ ถามมาครับเดี๋ยวผมแปะคอมเมนต์ไว้แถวนี้แล้วกันนะแถวนี้นะครับ ถามมาเรื่องจะ export หนังedit iMovie เสร็จแล้วเนี่ยจะ export ไปที่ iPhone ยังไงนะครับผม จะมาบอก ละกันนะครับที่เตรียมก็คือ iPhone ผมไม่มี iPhone ผมเอา iPod Touch นะครับแล้วก็ที่เตรียมก็คือ สายชาร์จนะครับสายชาร์จ โอเค นะครับผม แล้วก็ iMovie แล้วก็ iTunes นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลอง ดูครับผมก็ไม่เคยทำนะครับจะลองดู อันดับแรกเลยก็คือเปิด iMovie มานะครับ อันนี้ iMovie นะครับทำสมมุติว่าอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ iTunes นะครับ โอเคไหมครับ iTunes นะครับก็จะมีหน้าตานี้ออกมานะครับผมแล้วก็เราก็ ตั้งค่านะครับ SD Large HD 720p หรือ HD 1080p นะครับ อันนี้ก็เลือกได้นะครับผมเลือกเป็น HD 1080p นะครับผมอยู่ที่ 21.8 เมกะไบต์โดยประมาณนะครับ กดแชร์ครับ เสร็จแล้วนะครับผมเปิด iTunes ปึ้นอันนี้ iMovie ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ iTunes มาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเข้าตรงไหนนะครับ Movie หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ Movie ไม่ใช่นะครับ เจอแล้วครับ <laughs> โทษทีครับ เอาใหม่นะครับ พอเปิด iTunes มาใช่ไหมครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับให้มันเป็น Movie นะครับแล้วก็ตรง Home Movie ครับ ก็จะมีวิดีโอที่เรา Export ออกมา
สวัสดีครับหมูทดลองครับ
นะครับผม อ้าว ไม่ใช่ละ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราก็ต้องมา โอเคนะครับ ให้เช็คว่าใน iTunes มีวิดีโอที่ Export ออกมาหรือยังนะครับผม ถ้ามีปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเลยครับ เรามาเปลี่ยนกล้องแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอา iPhone ของเรานะครับ มาเสียบกับ Mac นะครับผม เสียบ iPhone ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เปลี่ยนมุมกล้องก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเสียบ เข้า Mac นะครับ ปึ๊บ เสียบเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับ ของ iPhone แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่ Home นะครับ พอเรา connect iPhone หรือ iPod Touch ปุ๊บเนี่ย จะมีไอคอนตรงนี้โผล่มานะครับผม เห็นไหมครับ เราก็คลิกเข้าไปครับ จะมีรายละเอียดออกมานะครับ พอดีมี serial อะไรต่างๆอยู่นะครับ ผมก็เลยโชว์ไม่ได้นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปที่ Movie นะครับ Movie อันนี้มีของเราที่ edit ออกมาจาก iMovie นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ครับว่า Sync Movie หรือเปล่านะครับ พอติ๊กเสร็จแล้ว Sync Movie อันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับนึกออกไหมครับ พอกดตรงนี้ 1ปุ๊บ หรือว่าถ้ามีหลากหลายนะครับ เราก็เลือกได้ หรือว่าจะให้ซิงค์หมดเลย ก็คลิกตรงนี้ครับ เป็น all ไปเลย นะครับ นึกออกไหมครับ หรือว่าแค่เอาแค่ตัวนี้ ก็จะเอาแค่ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เอา เอาหมดเลย ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ซิงค์ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็มากด apply ครับ แล้วมันก็จะซิงค์ให้หมดเลยนะครับ ว่ามีซิงค์อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เขา backup อยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งmovie ไปให้หมดเลยนะครับผม โอเคไหมครับ แล้วก็กด done เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะครับผม sync เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผม เวลาเราจะถอด iPhone หรือ iPod นะครับ ก็จะมาที่นี่นะครับ แล้วก็กด eject ไปนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ถอดไปเลย นะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน iPhone หรือ iPod แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาหน้าจอของ iPod Touch ของผมนะครับผม ก็เราก็จะมาดูเช็คก่อนว่า เรามี วิดีโอที่เรา sync ไว้หรือยังนะครับ sync เมื่อกี้ sync ไว้นะครับ มาในเครื่องหรือยังนะครับ ก็เข้าไปที่วิดีโอครับ นะครับ อันนี้เป็น movie อยู่นะครับ ก็จะมี Home Video อยู่ตรงขวามือนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มาแล้วนะครับ วิดีโอที่ sync มาแล้วนะครับผม โอเคนะครับ มันก็จะอยู่ในเครื่องแล้วนะครับผมไม่ได้กด play นะครับ เพราะว่าถ้ากด play ปุ๊บเนี่ย ผมภาพที่ผมอัดไว้มันก็จะหายนะครับ โอเคไหมครับ วิดีโอที่ผมอัดไว้ตอนนี้ครับ มันก็จะดูไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้กด play นะครับ แต่ว่าให้ เช็คดูว่ากด play แล้วมันจะ play หรือเปล่าละกันนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอาวิดีโอที่ edit ใน iMovie มา export เข้าไปใน iPhone นะครับ วิธีการทำนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมอะไรต่างๆ ก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มีไป 2 วิดีโอนะครับสำหรับหมูทดลองนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์พอดีวันเสาร์ผมไป อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมไปสัมมนาตั้งแต่เช้านะครับ ไม่ได้สัมมนานะครับ คือเหมือนกับว่า พอดีผมเรียนคอร์สของ YouTube อยู่ แล้วก็พอดีเขาจะมีรวมกลุ่มมาเจอกันนะครับผม แต่วิดีโอของวันเสาร์ก็ถ่ายทำวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> วิดีโอของวันเสาร์ก็ต้องมาเป็นวัน จันทร์มั้งครับน่าจะนะครับ ถ้าได้ดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อาจจะมีเพื่อนๆมาถ่ายด้วยนะครับ ก็ถ้าดูหมูทดลองอยู่ YouTube อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นลูกศิษย์ในนั้นอยู่ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาทักด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย ปกติแบบส่งเป็นปกติก็ได้มั้ง วันเดียวก็ถึงนะครับ ร้อนนะครับ เวลาไปว่ายน้ำเราก็จะใส่นะครับ